วิธีใช้ยังไงให้ลดผดผื่นคันนะคะ ผงขมิ้นอาบน้ำเด็ก Baby Bath ตัวเนี้ย ให้คุณนึกถึงสมัยโบราณที่คุณแม่คุณย่าคุณยายเราอะใช้ผงขมิ้นหรือขมิ้นที่แบบ ฝนฝนฝนที่เป็นเหง้าในดินเอามาฝนนะแล้วก็โปะไว้ที่ตรงที่เป็นผื่นโปะแก้มลูกน้อยโรยสายสะดือนะคะ หรือตรงไหนที่เป็นผดผื่นคันน้ำเหลืองเสียเนี่ยคุณยายอ่ะจะโปะขมิ้นไว้นะคะให้คุณนึกถึงกลไกนั้นนะคะ คุณนำมาใช้กับผงขมิ้น Baby Bath ตัวนี้ได้ คือ 1 ถ้าลูกคุณเป็นผดผื่นคันเยอะ น้ำเหลืองเสียนะคะ แนะนำให้คุณแม่นะคะ ใช้แค่ปลายช้อนหรือครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำในอ่างที่เจ้าตัวเล็กอาบนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องละเลงให้มันละลายก่อน พอผงขมิ้นละลายเข้ากับน้ำดีแล้วนะเอาเจ้าตัวเล็กลงแช่ ก็อาบโดยที่ไม่ต้องใช้ผงหรือสบู่หรือสบู่เหลวใดๆนะคะ อาบน้ำขมิ้นนั่นแหละค่ะเหมือนเขาแช่ตัว สารสกัดเคอร์คูมินนะคะ ที่อยู่ในน้ำมันขมิ้นเนี่ยจะช่วยเคลือบผิว แล้วก็ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียให้ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ ใช้ผงขมิ้น1ช้อนชา